สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นคลิปการรีวิวจออีกแล้วครับผมนั่นคือจอของ DEVASIPASON ครับเป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ไซส์ ยี่สิบสี่ นิ้วครับนั่นคือชื่อรุ่น อี สอง สี่ สอง เก้า G Z ยี่สิบสามจุดแปด นิ้วก็คือ ยี่สิบสี่ นิ้วนั่นแหละถ้าปัดเศษนะครับตัวนี้เป็นจอ IPS แล้วก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ในราคาที่ถูกมากๆครับอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นครับซึ่งเป็นจอสเปคเรียกว่าถูกที่สุดในท้องตลาดณปัจจุบันนี้แล้วสำหรับคนที่กำลังสนใจกำลังอยากได้จอสักตัวหนึ่งครับที่เป็นไซส์
Okay.
ยี่สิบสี่ นิ้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์แล้วเป็น IPS อีกเอาไปเล่นเกมเอาไปทำงานตอบโจทย์ในระดับหนึ่งเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคของน้องเขาก่อนเนาะรุ่น อี สอง สี่ สอง เก้า G Z ชนิดจอ panel จะเป็น IPS ตัว body จะเป็นสีดำขนาดจอจะเป็น ยี่สิบสามจุดแปด นิ้วความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ อัตราส่วนหน้าจอจะเป็น สิบหกต่อเก้า อัตรา refresh rate หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ค่า millisec ครับจะอยู่ที่ ห้า millisec เท่านั้นความสว่าง สี่ร้อย nit กันเลยทีเดียวขอบเขตสีตัวนี้ครับ เอส อาร์ จี บี อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รองรับฟังก์ชัน HDR สิบ ด้วยน้ำหนักสุทธิตัวนี้ค่อนข้างเบามากๆอยู่ที่ ห้าจุดสี่ กิโลกรัมตัวพอร์ตเชื่อมต่อที่เขาให้มาก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ หนึ่ง พอร์ต Display หนึ่งจุดสอง หนึ่ง พอร์ตครับแล้วก็มีพอร์ตหูฟังแล้วก็พอร์ต ยู เอส บี แล้วก็มีพอร์ต ดี ซี Adapter ด้วยตัวนี้รับประกันให้ สาม ปีกันเลยทีเดียวอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยที่เขาให้มาก็จะมีตัวสาย Display Port เนี่ยแถมมาให้เลยคุณก็ไม่ต้องไปหาซงหาซื้ออะไรแต่อย่างใดก็สามารถที่จะรองรับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ได้เลย Power Adapter มาซึ่งขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากเพราะว่าจอไม่ได้กินพลังงานหรือความร้อนอะไรสูงมากขาตั้งตัวนี้ให้มาเป็นแบบตัว V ซึ่งค่อนข้างที่จะมั่นคงมากๆการดีไซน์จอตัวนี้ค่อนข้างที่จะเรียบหรูดูแพงและบางมากๆเวลาวางอยู่บนโต๊ะเนี่ยโอ้โหดูดีมากๆเลยแต่ว่าวัสดุตัวพลาสติกก็คือพลาสติกนั่นเองนะครับ body เป็นพลาสติกยกเว้นตัวขาตั้งเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นขาแบบแบนสี่เหลี่ยมธรรมดาตัวนี้ให้เป็นขาตัว V มาและเป็นโลหะด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องความมั่นคงหรือว่าเรื่องที่มันจะเขย่าแล้วแบบทำให้จอแกว่งไม่มีเลยตรงนี้ค่อนข้างนิ่งมากๆเผลอๆจะนิ่งกว่า inter brand หลายแบรนด์ที่ผมเคยใช้ด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าความรู้สึกของผมคิดว่าจอมันมีความเตี้ยไปหน่อยอ่าถ้าสูงกว่านี้ได้ก็จะดีแต่ด้านหลังเนี่ยตัวช่องเสียบขาด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะทำมาแบบสะดวกมากๆเพราะว่าเขาเป็นการใช้ตัวเดือยในการเกี่ยวเข้าไปแล้วก็ใช้ตัวเดือยด้านล่างเนี่ยเป็นตัวล็อกซึ่งเวลาเราจะถอดขาเนี่ยเราก็แค่ดึงสลักข้างล่างขึ้นแล้วก็ดึงออกได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาสวมถอดขันน็อตอะไรเลยซึ่งตรงนี้ออกแบบได้ดีสามารถถอดใส่ได้ ค่อนข้างง่ายเพียงแค่ปลายนิดเดียวคุณเลื่อนปุ๊บคุณก็ดึงออกได้เลยค่อนข้างง่ายมากและพอเราดึงขาเดิมออกมาเราก็จะเห็นว่ามี VESA Mount อยู่ในนั้นเราสามารถที่จะเสียบขา VESA Mount พวก arm หนีบขอบโต๊ะอะไรใช้ได้หมดเลยตรงนี้และจอค่อนข้างมีน้ำหนักเบาเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องของ VESA Mount จะรับน้ำหนักไม่ไหวตรงนี้รับน้ำหนักได้แน่นอนการปรับตั้งค่าก็คือทั่วๆไปเลยครับก็สามารถที่จะปรับโหมดต่างๆได้เนี่ยเรากดไปที่ตัวโหมด Brightness Contrast นะครับ Eco หรือว่าจะเป็น Position นะครับก็สามารถปรับแต่งสีสันได้เอง อาร์ จี บี โทนปรับ white balance ได้เองหรือว่าจะเป็นพวกภาษาต่างๆนานานะแล้วก็ตัว H Position หรือว่า V Position ก็คือปรับตำแหน่งของหน้าจอนั่นเองนะครับเปิดตัว FreeSync ได้ด้วยนะครับผม R ตัว HDR เนี่ยก็สามารถที่จะรองรับทีนี้ผมก็ได้ลองเอาไปทำงานเรื่องการตัดต่อเนี่ยผมว่ามันใช้งานได้สบายๆสำหรับคนที่อยากได้จอเอาราคาไม่ได้สูงมากแล้วเอาไปใช้งานเรื่องของการทำงานได้ซึ่งมันทำงานได้อยู่แล้วในจอ ยี่สิบสี่ นิ้วสัดส่วนแบบนี้เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ฟินเท่ากับจอยาวหรือว่าจอที่มีความละเอียดสูงๆอย่างเช่น สอง เค หรือว่า โฟร์ เค ไอตัวเนี้ยมันเป็นตามสเปคตามไซส์เขาจริงๆสำหรับคนที่เคยทำงานตัดต่อในจอ Full เอช ดี ยี่สิบสี่ นิ้วมาก่อนผมบอกเลยว่าจอตัวนี้ก็ทำได้ดีไม่ได้แพ้รุ่นอื่นในสเปคนี้เลยเรื่องของการแต่งรูปครับผมก็ลองแต่งผ่านจอตัวนี้เนาะในโปรแกรม Lightroom ใช้งานได้ค่อนข้างโอเคในเรื่องของการ calibrate อะไรต่างๆนาก็มีค่า เอส อาร์ จี บี ค่าอะไรที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับสเปคที่เขากล่าวมาจากที่ลองแต่งรูปใน Lightroom ก็ถือว่าทำได้ดีนะถ่ายทอดสีสันโทนออกมาได้ค่อนข้างโอเคแต่ว่าเรื่องของค่าสีการไล่เฉดสีอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับพวก inter brand ที่มีค่าสีสันที่ค่อนข้างดีกว่านี้อันนี้ก็ต้องบอกไว้เรื่องของการเล่นเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าตอบโจทย์พอสมควรเลยนะครับเล่นเกมได้สบายๆในไซส์ ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยราคาเท่านี้ผมบอกเลย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์อีกสบายๆไม่มีการเฟรมชงเฟรมฉีกแต่อย่างไรเพราะว่าถ้าเราเปิด FreeSync แล้วเนี่ยมันก็จะคำนวณแล้วก็ปรับเฮิร์ตซ์จอให้เหมาะสมกับ frame rate ในเกมเนาะตรงนี้สามารถเล่นได้สบายๆไม่ว่าผมจะเล่นพวก Valorant เล่นเกมพวกแนวแบบยิงอย่าง Call of Duty อย่างเงี้ยนะมันก็สามารถที่จะสะบัดเมาส์ซ้ายขวาได้แบบไม่มีการเฟรมฉีกหรือว่าภาพฉีกแต่อย่างใดนะครับตรงนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีหรือว่าจะเป็นการเล่นเกมอย่าง Need for Speed อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเล่นได้ที่มันมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาก็สามารถที่จะแสดงภาพแสดงสีสันแสดง detail ในเกมได้ชัดเจนเลยทีเดียวเรื่องของการดูหนังเนี่ยส่วนตัวผมว่ามันเกินราคานะครับในราคาเท่านี้ผมก็ลองดูพวกไฟล์ที่เป็น โฟร์ เค แบบเกินเกินขนาดไซส์จอไปเลยเอ้ยมันก็แสดงสีสันแสดง detail ออกมาได้ค่อนข้างดีเรื่องของการแสดงผลสีเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของสีสันเรื่องของสีดำต่างๆนานาทำได้ค่อนข้างแจ่มเลยคุณลองดูด้วยตาของคุณนะแล้วคุณลองพิจารณาดูอันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนเพราะว่ามันเป็นการถ่ายผ่านกล้องก็อยากให้ดูด้วยสายตาของคุณเองแต่ว่าแน่นอนละเขาขายเขาจำหน่ายเฉพาะในออนไลน์เท่านั้นก็สามารถที่จะลองดูรีวิวหลายๆท่านได้ราคา สา มพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท คุณลองพิจารณาเอาเนาะว่าราคานี้คุณจะหาแบรนด์ไหนได้อีกไหมใน rate ราคานี้ ถ้าไม่นับรวมมือสองนะ ประกันเต็ม สาม ปีนะครับ หลายๆคนจะกังวลว่า เฮ้ยพี่จอแบบนี้ค่ายแบบนี้เนี่ยมันจะใช้ได้กี่ปี อย่างน้อยๆ อย่างต่ำๆก็ สาม ปี เพราะเขามีประกันให้ถึง สาม ปี ซึ่งผมบอกเลยว่าประกัน สาม ปีไม่ได้แตกต่างอะไรกับอินเตอร์แบรนด์หรือว่าพวกจอแบรนด์เลย เพียงแต่ว่าจอแบรนด์เขาจะมีบริการ service on-site อะไรเงี้ยมาซ่อมให้ถึงบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าลืมครับ อันนี้เขาก็สามารถที่จะส่งไปที่ศูนย์ของบริษัทเดว่าได้เดว่า IPASON ก็สบายๆเขาก็จะทำเรื่องเคลมให้นู่นนี่ต่างๆนานานะครับผมว่าคนที่กำลังมองหาจอใช้ในเรื่องของการเล่นเกม ใช้ในเรื่องของการทำงานในงบจำกัดหรืองบที่ประหยัดที่สุด อยากได้สเปคอย่างเงี้ย ยี่สิบสี่ นิ้ว หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิร์ตซ์แล้วอยากได้เป็น IPS อีกในงบที่ถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้มีตัวไหน ไม่มีนะ ถูกที่สุดเนี่ยหมายถึงว่าถูกแล้วใช้งานได้จริงด้วยนะ ตัวเนี้ยคุ้มค่าสุดแล้วณตอนนี้ในตลาด อันนี้ผมการันตีได้เนาะแล้วก็จะบอกแบบนี้ว่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ถ้าไปเทียบกับจอแบรนด์เนี่ยโอ้ยมีต่ำๆก็ ห้าพัน นะเอ้ามันต้องมีอะราคาสเปคแบบนี้ หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ยมีมีแต่ ห้าพัน แน่นอนครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วราคาเนี้ยถ้าเป็นจอแบรนด์เนี่ยส่วนใหญ่จะได้แค่ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์เท่านั้น ก็ลองชั่งใจดูแล้วกัน จุดสังเกตของผมนะที่เป็นจุดที่อาจจะเป็นจุดพิจารณาของผมแล้วกันนะ ก็คือเรื่องของตรงนี้พอร์ตเชื่อมต่อ คือเขาทำพอร์ตเชื่อมต่อไว้ด้านหลังอะแต่ว่ามันดันเป็นแบบเสียบจากข้างล่างขึ้นข้างบนไงทีเนี้ยด้วยจอมันบาง มันเลยหลบตัวหัวปลั๊กไม่ว่าจะเป็นพอร์ต ดี ซี หรือว่าพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยมันเลยหลบไม่มิดมันเลยยื่นออกมา มันเลยทำให้แบบความรู้สึกส่วนตัวนะ ผมคิดว่ามันไม่สวย ผมคิดว่าถ้าทำพอร์ตแบบยื่นออกไปข้างหลังอะแล้วเสียบจากข้างหลังอะอย่างน้อยสายมันก็มันก็ยื่นไปด้านหลังไงยื่นไปด้านหลังเราก็สามารถที่จะเก็บม้วนมาตรงขาได้อย่างน้อยมันก็ไม่ยื่นลงมาข้างล่างเกยจอลงมาข้างล่างแบบเนี้ยอันนี้โดยความรู้สึกส่วนตัวผมผมคิดว่าออกแบบให้มันเสียบจากด้านหลังเสียบไปด้านหลังอ่ะชี้ไปหัวปลั๊กไปทางทางด้านหลังน่าจะเก็บสายได้อะไรได้สวยและเนียนกว่านี้ อันนี้มันพอมันเสียบจากด้านล่างเห็นปะหัวมันโผล่เนี่ยแล้วมันเก็บไม่ได้แล้วไงเนี่ยมันยื่นขอบจอเกยขอบจอออกมาแบบเนี้ยอันนี้เป็นจุดเล็กๆน้อยๆแล้วกัน นอกนั้นมันคือมันดีหมดแล้วนะครับผมแค่ติดแค่ตรงนี้ตรงเดียวแหละประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวคุ้มค่าอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะขายดี ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ถ้าใครสนใจก็รีบๆไปจัดเนาะอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ผมและจอเดว่า IPASON รุ่น อี สองสี่สองเก้า G Z ตัวนี้ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ